น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง น้ำมิได้หยุดนิ่ง แต่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงและโอบอุ้มทุกชีวิตเอาไว้ ผมก็เติบโตมากับธรรมชาติ น้ำคือเป็นองค์ประกอบหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่หล่อเลี้ยงแม้กระทั่งชีวิตของสัตว์หรือว่าชีวิตมนุษย์เอง ผมมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้ชีวิตหรือว่าดำรงอยู่ของมนุษย์ ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโพนนะครับ ลักษณะโพนเป็นระบบนิเวศที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีในเรื่องของความเชื่อจิตวิญญาณของธรรมชาติที่ชาวบ้านหรือว่าชนบทนับถือกัน ในงานชิ้นนี้ผมอยากให้กระตุ้นผู้ชมให้หวงแหนหรือว่าไม่อยากให้ผู้คนได้ทำลายหรือว่าลุกล้ำธรรมชาติ อยากให้ผลงานศิลปะนะครับเป็นกระบอกเสียงในการให้ผู้ชมหรือว่าผู้ที่สนใจในเรื่องของธรรมชาติอย่างเงี้ยครับผมบอกว่าการมีอยู่ของธรรมชาติคือเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ที่เราไม่ควรมองข้าม ผลงานก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณนะครับขอบคุณเวทีประกวดศิลปกรรมช้างเผือกครับที่มอบโอกาสที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องของประสบการณ์ครับในในแต่ละปีที่ผ่านมาคือหัวข้อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินหรือว่าผู้ที่ชอบผลงานศิลปะได้เสนอแนวความคิดแลกเปลี่ยนมุมมองซึ่งกันและกันครับซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆต่อวงการศิลปะครับก็ขอขอบคุณ
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่พัฒนาความสามารถก้าวสู่วงการศิลปะไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน